สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะวันนี้เราก็มาต่อไพ่ประจำตัวกันนะคะซึ่งคราวที่แล้วเราพูดกันไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับไพ่ The Star วันนี้เราก็มาพูดเรื่องไพ่ประจำตัวกันต่อนะคะซึ่งก็คือไพ่ The Moon ในท่านใดก็แล้วแต่นะคะที่อยากจะหาว่าตัวเราเองไพ่ประจำตัวเป็นไพ่อะไรนะคะให้นำ วันที่ เดือนแล้วก็ปีคศเกิดนะคะเอามาบวกรวมกันนะคะค่าเลขต้องไม่เกิน21นะคะเป็นเพราะว่าไพ่ใหญ่ในไพ่ยิปซีมีแค่21ใบนะคะ แล้วก็ไม่มีเลข0นะคะบางคนบอกว่า ไม่มีใครได้ The Fool เหรอไม่มีค่ะเพราะว่า The Fool ในเรื่องของไพ่ยิปซีเขาจะถือว่าเป็นเหมือนไพ่โจ๊กอะค่ะเป็นไพ่ผ่านนะคะเป็นไพ่ผ่านเป็นไพ่ไว้แปลงสภาพหรืออะไรประมาณนั้นนะคะดังนั้นจะไม่มีใครบวกแล้วได้0นะคะเป็นเพราะว่าไพ่ The Fool เป็นเลข0นะคะก็จะ บวกกันแล้วได้เลขอื่นกันนะคะดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะได้ไพ่ The Moon บวกกันแล้วนะคะได้เลข18เลข18ก็คือไพ่ The Moon เมื่อบวกกันแล้วได้ไพ่ The Moon อย่าเพิ่งตกใจว่าแบบเฮ้ยฉันได้ไพ่ The Moon จำได้ว่าไพ่ The Moon หรือไพ่ The High Priestess ต้องไปเป็นเมียน้อยเขาดังนั้นฉันต้องไปเป็นเมียน้อยเขาหรือเปล่าไม่จำเป็นค่ะ แต่เรามาดูก่อนว่าเวลาเราได้ไพ่ The Moon แล้วเนี่ยพื้นฐานเราจะเป็นอย่างไร โดยหลักๆนะคะเวลาคนได้ไพ่ The Moon โดยพื้นฐานนะคะ เป็นคนอ่อนไหวเป็นคนเซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบเรียกง่ายๆว่าเราได้ทราบได้ยินเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่นะคะเราจะอ่อนไหวตามตรงนั้นไปเลยแต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมคะของการอ่อนไหวตรงนี้ จะเป็นคนที่เป็นในลักษณะตรงที่แบบเข้าใจเรื่องราวได้ง่ายด้วยความที่เป็นคนเซนซิทีฟดังนั้นพอเวลาใครพูดอะไรมาเราจะแบบสมมุติเรามีประสบการณ์นั้นแม้แต่นิดหน่อยเนี่ยเราจะเข้าใจเขาเรียกว่า inner ของคนที่คนคุยที่เราคุยด้วยคืออะไรดังนั้นเนี่ยถามว่าไพ่ The Moon คนคนนั้นเป็นคนมีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์ค่ะมีเสน่ห์ตรงที่แบบ เวลาคุยอะไรกับใครปุ๊บเนี่ยเราจะมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจคนคนนั้นง่ายอันนี้คือเสน่ห์ของไพ่ The Moon เสร็จแล้วไพ่ The Moon มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือหมายถึงว่าเป็นคนรักพวกพ้องมากนะคะใครที่เป็นพวกพ้องเดียวกันใครที่เป็นคนในครอบครัวเรา เป็นพี่น้องเราทำงานแผนกเดียวกันกับเราหรือแม้แต่แบบเป็นคนในสังกัดเดียวกันกับเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคนที่เป็นไพ่ The Moon จะเป็นคนรักพวกพ้องแบบนี้ข้อดีก็คือเป็นคนรักพวกพ้องแต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมคะบางทีเข้าข้างพวกพ้องมากเกินไปอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียแต่ในเรื่องเกี่ยวกับน้ำจิตน้ำใจในการรักพวกพ้องช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าช่วยเหลือแล้วไอ้คนคนนั้นต้องใช้คำว่าไอ้ขอโทษนะคะที่ต้องพูดอย่างนี้เป็นเพราะว่าเวลาคนที่เป็น The Moon เวลาเขาเจ็บใจว่าแบบเราช่วยเหลือเต็มที่แล้วแต่ไอ้คนคนนั้นน่ะมันไม่เห็นถึงในสิ่งที่เราทุ่มเทช่วยเหลือดันกลับมาทรยศหักหลังอะไรก็แล้วแต่คนที่เป็นไพ่ The Moon ก็จะไม่ลืมนะ ก็จะไม่ลืมว่าคนคนนั้นทำอะไรกับเราไว้แต่ถามว่า ถึงขนาดต้องไปแบบ ไปไล่ฆ่าอะไรหรือเปล่าว่าประมาณว่าแค้น10 ปีนี้ยังไม่สายก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่คนเป็นไพ่ The Moon จะจำไว้ไงจำไว้ว่าคนคนนี้เป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเกิดถามว่าคนที่เป็นไพ่ The Moon เนี่ย ทำคุณคนไม่ขึ้นหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ค่ะเป็นเพราะว่าคนที่เป็นไพ่ The Moon เป็นคนที่รักพวกพ้องแน่นอนว่า มันก็จะมีคนที่แบบอะไรคะมีคนที่รักน้ำใจคุณเนี่ยแหละเป็นเพราะว่าคุณเต็มที่อ่ะเวลาช่วยเหลือพวกพ้องเนี่ยเต็มที่นะคะมันก็จะต้องมีคนรักเนี่ยมันจะต้องมีคนรักแล้วก็จะต้องมีคนเกลียดอะไรอย่างเงี้ยพร้อมๆกันถามว่าทำไมต้องมีคนเกลียดด้วยล่ะ ก็เป็นเพราะพวก The Moon อ่ะมันจะไม่มีตรงกลางไงคะพวกเราเรารักเต็มที่ไอ้คนที่ไม่ใช่พวกเรา <laughs> แล้วบางทีเราก็เกลียดเขาเต็มที่ดังนั้นเราก็จะแบบแรงไปข้างใดข้างหนึ่งดังนั้นถ้าเกิดคนที่เป็นไพ่ The Moon ก็จะให้ดีนะเราต้องเฉลี่ยนิดนึงว่าแบบเฮ้ยคนที่แบบไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามเรา มันก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องไปเกลียดเขาอะไรประมาณนั้นนะคะคนเป็นไพ่ The Moon เนี่ยข้อดีข้อเสียก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้ถามว่า ในเรื่องเกี่ยวกับ ความรักล่ะเพราะคนได้ไพ่ The Moon โดยส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องความรักว่าแบบอุ้ยเป็นเมียน้อยหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะคนได้ไพ่ The Moon จะไม่ได้เป็นเมียน้อยเพียงแต่ว่าความรักนี่จะล้มลุกคลุกคลานหน่อย กว่าจะสมหวังเนี่ยจะต้องล้มลุกคลุกคลานอยู่นานทีเดียวนะคะอย่างเช่นอกหักแล้วอกหักอีกหรือคบกันแบบไม่เปิดเผยอยู่เป็นระยะเวลานานกว่าจะได้เปิดเผยด้วยความตรงที่ว่าไพ่ The Moon เป็นไพ่ คู่แฝดกันกับไพ่ The High Priestess ในลักษณะของการคบกันนะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะตรงที่แบบว่าในช่วงแรกๆก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยเรื่องการคบหากันจนกระทั่งเรามั่นใจกันแล้วจึงได้มีการเปิดเผยทีนี้บางคนบอกว่าถ้าเป็นไพ่ The Moon แบบเนี้ยหมายถึงว่าพอเวลาแต่งงานก็ต้องไม่บอกใครหรือเปล่าแต่งงานก็บอกได้ค่ะแต่งงานทำพิธีแบบว่าให้รู้กันเองภายในคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะทำพิธีใหญ่ๆมากคือคนที่เป็นไพ่ The Moon หรือไพ่ The High Priestess เนี่ย มันจะมีข้ออย่างหนึ่งที่แปลกตรงที่แบบว่าถ้าเกิดว่าให้รู้เยอะๆแต่งงานทำพิธีอลังการอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าจะมีคนมาอยากแย่งของเราดังนั้นเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับดวงชะตาที่ได้ไพ่เนี่ยเราก็จะต้องเป็นในลักษณะตรงที่แบบจัดงานทำพิธีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นกลุ่มเล็กๆให้รู้กันเองนะคะและเหมือนกับว่าค่อยๆให้คนเขารู้กันไปเองว่าคนคนนี้เป็นสามีฉันหรือคนคนนี้เป็นภรรยาผมเป็นแบบเนี้ย หมายถึงว่า ทำพิธีเงียบๆผูกข้อไม้ข้อมืออะไรเงี้ยทีนี้ในบางคนบอกเป็นไพ่ของการหนีตามกันไหม หนีตามกันก็ได้แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่ดูบางคนเขาก็ไม่ได้หนีตามหรอกก็คือหมายถึงแบบก็อยู่กินกันไปผูกข้อไม้ข้อมืออยู่กินกันไปแล้วคนรอบๆข้างก็ค่อยๆรู้กันไปเองว่าอ๋อคนคนนี้นะเป็นสามีคนนี้หรือคนคนนี้เป็นภรรยาหรือเป็นแฟนคือเราไม่ต้องไปแนะนำว่านี่เป็นสามีนี่เป็นภรรยาให้คนเขาเข้าใจไปเองเนียนๆเข้าใจไปเองแบบนี้ค่ะจะเป็นการสอดคล้องทีนี้คน The Moon เนี่ยในเรื่องการงานเป็นอย่างไร เท่าที่จำได้ จะเหมาะกับงานอะไรที่เป็นงาน create นะคะเป็นงาน create เป็นการ create ความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในหัวสมองเรา คนพวกนี้นะคะจะสามารถแต่งนิยายได้ แต่งเพลงได้นะคะ รวมทั้งทำงานอะไรที่จะต้องเป็นงานพวกเกี่ยวกับเอเจนซี่ความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดทั้งมวลงานออกแบบอะไรประเภทนี้ได้หมด ถือว่าเหมาะ ทีนี้บางคนบอกว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่มีหัวในเรื่องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรได้อีก ขายน้ำ ขายน้ำ น้ำดื่มเนี่ยแหละ หรือในบางตำราบอกว่าเห็นนึกบอกว่าขายเหล้าได้ด้วย ขายเหล้าก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่อะพี่จะบอกให้ขายน้ำนะคะ จริงๆต้องบอกว่าเครื่องดื่มทั้งหมด ชากาแฟอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ เพราะว่า The Moon มันแปลว่าสารเสพติดใช่ไหมดังนั้นกาแฟมันก็จะมีคาเฟอีนใช่ไหมคะ ก็ขายได้ ขายกาแฟขายเหล้าอะไรได้หมด ขายอะไรได้อีก ขายยาได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นยาเสพติดนะคะ ยาที่เป็นในลักษณะตรงที่แบบ อาหารเสริมที่ทานแล้วสวยอ่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันใน The Moon นะคะ ทีนี้บางคนบอก ไม่ชอบขาย ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรได้อีก มันก็ต้องขายอะน้อง อันนี้จะแปลว่าขายของออนไลน์ก็ได้ ถ้าไม่ชอบอีกทำอะไรได้อีก ก็เป็นหมอดูแบบพี่เนี่ยน้อง <laughs> เป็นได้ คือเป็นเพราะว่า The Moon ก็เป็นในลักษณะของคนที่จะชอบเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนา ปรัชญา โหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ ดังนั้นโหราศาสตร์ก็อยู่ในไพ่ The Moon ก็ถ้าไม่ชอบอะไรเลยนะคะ แต่ชอบไพ่ก็สามารถเป็นหมอดูได้เช่นกันนะคะ เอ๊ะ ครบหรือเปล่า โอเค ในเรื่องการเงินหาเงินได้เรื่อยๆ จากความคิด จากงานสร้างสรรค์ จากอาชีพที่บอกไปนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองไหม มีค่ะ หาเงินได้เรื่อยๆจากตรงนั้น แล้วก็ บางคนบอกต้องประสบพบพานเรื่องผีเรื่อยๆไหม ไม่จำเป็นนะคะ ถ้าไม่ได้เรียกไม่ได้คิดถึงไม่น่าจะมา แต่มันก็หมายถึงว่า The Moon เนี่ยก็จะเป็นคนที่ว่าเซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายใช่ไหมคะ ศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ก็เขาเรียกว่าคลื่นความถี่ก็อาจจะจูนทำให้ได้พบได้เจอบ้าง คนที่เป็นไพ่ The Moon บางคนบอกว่าต้องย้ายที่อยู่บ่อยจริงไหมคะ มันก็ย้ายที่อยู่บ่อย โดยเฉพาะ เรียกง่ายๆ ถ้าเกิดบางคนบอกไม่อยากย้ายที่อยู่บ่อย ก็ทำเป็นในลักษณะนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนกับว่าถ้าทุนพอนะคะ ซื้อบ้านอีกหลังนึงไว้ที่ต่างจังหวัด หรือเป็นบ้านพักต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ไปบ้าง อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ในบางคนเนี่ย เขาบอกว่า ไม่ได้มีทุนขนาดนั้นแก้เคล็ดยังไงได้บ้าง น้องก็เปลี่ยนที่นอนเอาเองในบ้านแล้วกันเดินวนไปวนมาวันนี้นอนห้องนี้วันนั้นนอนห้องนั้นแต่มันพอมีพื้นที่ คือมันแปลได้อีกแบบนึงว่าไม่จำเป็นต้องย้ายอะไรเลยก็ได้นะคะ แปลเป็นในลักษณะตรงที่แบบเราอยู่เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นมากๆแล้วก็อยู่กันได้อย่างสงบสุขไม่ต้องย้ายที่ทางบ้านช่องก็ได้ค่ะเอาละค่ะเกือบ10นาทีทีเดียวนะคะสำหรับไพ่ The Moon นะคะก็หวังว่าท่านใดนะคะที่ได้ไพ่ The Moon เป็นไพ่ประจำตัวเนี่ยก็คงจะได้รับความรู้ไปนะคะว่าชีวิตของน้องๆจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะชอบนะคะคลิปแบบนี้ในการให้ความหมายไพ่หรือการเรียนไพ่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม kratibnoi Trendy ได้เลยนะคะ Trendy Tarot ขอโทษพูดไม่จบนะคะลิ้นเริ่มรัวในช่วงท้ายขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ